ทักทายค่ะ มื้อนี้แม่อิดเอาบรรยากาศตอนเที่ยงมาฝากทุกคนเบิ่งบรรยากาศแดดแดดหลังจากที่สงกรานต์แล้วพี่น้อง สงกรานต์แล้วแล้วก็กับกับบรรยากาศแดดร้อน มื้อนี้ตอนเที่ยงไปหาบ่ายนี่ล่ะร้อนคือเก่าพี่น้อง หลานน้อยว่าสิออกมาเล่นน้ำสงกรานต์พะนะย่าเลยว่ามันแล้วแล้วเพิ่นแล้วแล้วลูกซั่นดอกเด็กน้อย มาเด้อจ้ามากินนั่นขนมจีนมื้อนี้น้ำยากะทิ แกงเขียวหวานแซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง มักอันใดก็เฮ็ดกินอันนั้นล่ะ ทำอะไรก็กินอันนั้นแหละ ความสุขของเราส่ำนี้ล่ะอยู่บ้านเราเนาะจ้าเนาะ อยากหยังก็เฮ็ดกิน พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลบไปอีกหกคลิปจ้า ติดลำโพงแดงแหมพี่น้องแม่อิดติดลำโพงแดง นี่ตั้งแต่เปิดหมวดมืออาชีพใหม่ๆบ่รู้จักกฎจักเกณฑ์เพิ่น เสียงใดมีอั่นเป็นกระแสก็เอามาใส่ มักเสียงใดก็เอามาใส่พี่น้อง บัดผ่านกฎผ่านเกณฑ์มาแล้ว โอ๊ย ลบไปว่าซั้น คิดว่าบ่ทันได้เบิดดอก แต่แม่อิดก็ตรวจหลังบ้านทุกวัน คิดว่าบ่ทันได้เบิด ต้องมีอีก เพราะว่าแม่อิดมักใส่เสียงติดกระแสแต่ก่อนนั่น อากาศร้อนพี่น้องหลานก็มาสั่งอั่น สั่งน้ำแข็งใสให้หน่อยว่าซั้น สีฟ้าเพิ่นมักสีฟ้า สีแดง สีฟ้า สีแดง สีเขียวเพิ่นว่า หลานน้อยออกมาเล่นน้ำสงกรานต์ว่าซั้นย่าเลยว่าเพิ่นเซาเล่นแล้ว เขาหยุดเล่นแล้วซั้นดอก เบิ่งหลังบ้านแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ลงคลิปลงอั่น ลงคลิปแล้วก็ตรวจเบิ่งหลังบ้านนำยามมื้อแลง อืม แม่อิดก็เบิ่งทุกวันนั่นล่ะ มื้อใดแจ้งเตือนมาเราก็จะได้ลบทัน บ่ต้องเปลี่ยนดอกพี่น้องลบเลย ลบออกโลด เฮ็ดเอาใหม่ก็ได้คลิปเราแม่อิดคิดแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้กัน ฝากเบิ่งหลังบ้าน อันผู้ใดเฮ็ดเป็นตานี่ก็แจ้งเตือนกันรักษากฎรักษาเกณฑ์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะสร้างรายได้ไปนำกัน โชคดีเท่าใดที่เพิ่นเปิด Facebook ให้เราสร้างรายได้ จากคนบ่เคยเว้าก็ได้เว้า จากคนเว้าบ่เป็นก็ได้เว้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าเราค่อยพ้อกันใหม่ มื้อนี้ก็ลงคลิปยาวมื้อละคลิปตอนละจ้าบ่ลงหลายดอก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่ตลอดเนาะแม่อิดมีเพื่อนใหม่เข้ามาหลายคนอยู่ ขอบคุณเพื่อนใหม่นะคะ ที่มาเป็นเพื่อนกัน คันผู้ใดอั่นมาหน้าฟีดกะคอมเมนต์ให้เบิ่งคลิปให้คือเก่าล่ะเด้อจ้าเด้อทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ